เลขบัตรประชาชน 4 ตัวท้ายบอกนิสัยครับ ความลับอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนที่ คัดเลือกพนักงานนะครับ ผมมักจะดูเลข 4 ตัวท้าย เลข 4 ตัวท้ายบอกอะไรเราบ้างนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ เลข 0 นะครับ เป็นเลขของความลึกลับนะครับ เป็นเลขของสิ่งลี้ลับนะครับ คนนี้จะมีเซนส์มี sixth sense แปลกๆนะครับ บ่อยๆนะครับ ใครที่มีเลข 0 สังเกตดีๆนะครับ เลข 1 ครับ เลข 1 เนี่ยเป็นเลขของความเป็นผู้นำนะครับ ถ้าเราอยากจะได้พนักงานนะครับ ที่มีความเป็นผู้นำนะครับ ตัดสินใจได้นะครับ ใช้เลข 1 ครับ ได้ผลครับ เลข 2 ครับ เป็นเลขของความสวยงามนะครับ เป็นเลขของความละเอียดอ่อนนะครับ คนที่มีเลข2เนี่ยจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ละเอียดอ่อนนะครับ เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับ เลข 3 ครับ เลข 3 เนี่ยเป็นเลขของความมุ่งมั่นนะครับ ขยันนะครับ สู้ไม่ถอยครับ ใจนักเลงครับ แต่ว่าจะใจร้อนนิดนึงนะฮะ เลข 4 ครับ เลข 4 เป็นนักเจรจา นักพูด นักต่อรองนะครับ ใครที่มีเลข 4 เนี่ยจะค่อนข้างที่จะพูดเก่งนะ เลข 5 ครับ เป็นเลขครูครับ คนที่มีเลข 5 เนี่ยครับ เป็นโค้ชได้นะครับ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดเก่งนะครับ สอนคนอื่นเป็นครับ เลข 6 นะครับ เป็นเลขของนักพัฒนาครับ ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังพอดแคสต์ต่างๆ ไปสัมมนานู่นนี่นั่นนะครับ คนที่มีเลข 6 เนี่ยครับ เป็นอย่างนั้นเลยฮะ เลข 7 นะครับ เลข 7 เนี่ย เป็นคนที่ขยันครับ เป็นนักต่อสู้ตัวยงนะครับ สู้ไม่ถอยนะครับ เรื่องการทำงานเนี่ย โอ้ ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะ สังเกตดีๆนะครับ ใครมีเลข 7 นะ ขยันมากครับ เลข 8 นะครับ เลข 8 เนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะครับ คิดการใหญ่ครับ อยากรวย อยากมั่งคั่งนะครับ ก็จะทำอะไรที่แบบ มุ่งมั่นพยายามนะครับ เพื่อที่จะถึงเป้าหมายนะครับ คนที่มีเลข 8 คนที่มีเลข 9 ครับ เป็นคนที่มีเทวดาคุ้มครองนะครับ แล้วก็ เป็นเลขพิเศษอย่างหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เลขที่อยู่ด้านข้างครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังนะ เสริมฤทธิ์มากขึ้น เช่น ไปอยู่คู่กับเลข 1 นะครับ ก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ใครๆก็อยากเดินตามอย่างนี้นะครับ เลข 9 ไปอยู่คู่กับเลข 6 อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นคนที่พัฒนาเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ได้เร็วนะครับ เป็นเลขที่แปลก ใครที่มีเลข 9 สังเกตนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เลขอะไรคู่เลขอะไรแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ